โอเคครับ นี่วันนี้มาเจอนี่ เหรียญที่ผมมีความผูกพันนี่ นี่องค์หนึ่งเพราะว่าเป็นเหรียญแต่ไม่รู้ใช่รุ่นนี้หรือเปล่านะ อย่างที่เคยบอกเพื่อนๆไปเนี่ย เหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ นะครับ ที่เป็นรูปหลวงปู่ทวดแล้วก็มีหลวงหลวงปู่ทิมเนี่ยอยู่ด้านหลัง แต่ผมก็จำไม่ได้ ว่าเหรียญรุ่นนี้หรือเปล่าที่ผมเคยใส่ เพราะว่าผมเคยใส่ เหรียญท่านเมื่อตอนสมัยเด็กอ่ะพี่ชายคนโตผมได้ได้ให้ผมใส่อยู่ แต่ตอนนั้นผมใส่ไม่ได้เลี่ยม แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นรุ่นนี้หรือเปล่า เพราะนั้นเวลาผมเจอเหรียญแบบเนี้ย ผมก็จะรู้สึกย้อนกลับไปในอดีต อันนี้คือหลวงปู่ทวดรุ่นไหนอะครับเพื่อน
เอ่อเป็นเหรียญรุ่นสองนะ
โอ้รุ่นสองเหรอ
อ่าเป็นเหรียญรุ่นสองที่จัดสร้างโดย พระอาจารย์ทิม หรือว่าพระครูวิสัยโสพลเนี่ยหลวงพ่อทิม
อ๋อเหรอนี่รุ่นสองเลยเหรอเป็นเหรียญรุ่นสองใช่ไหม
อ่าใช่
โอ้โห เป็นเหรียญที่เข้ากรอบไว้
ปี เหรียญรุ่นแรกนี่จะสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยนะแต่จะเป็นเหรียญใบเสมาอืม
อ๋อ อ๋อใบเสมา
อ่าเป็นเหรียญรูปใบเสมาแต่เหรียญรุ่นสองนี่ก็คือจะเป็นรูปไข่
เป็นรูป รูปไข่
อ่าจะมีพิมพ์ไข่ปลาเล็กไข่ปลาใหญ่แต่องค์นี้
และอันนี้คือ
องค์นี้คือไข่ปลาใหญ่
อ๋อนี่คือไข่ปลาใหญ่
อ่าพิมพ์ไข่ปลาใหญ่
โอ้โห
ก็คือว่าจะดูไอ้จุดไข่ปลาที่อยู่บนขอบเหรียญนะ
อ๋อที่ขอบเหรียญนี่ใช่ไหมที่ไล่อยู่นี้ใช่ไหมอ๋อ
อ่าใช่ ก็คือว่าถ้าไข่ปลาใหญ่นี่เม็ดเม็ดก็จะ
อ๋อ คือเม็ดเม็ดไข่ปลาใช่ไหม
อ่าใช่
อื ม คือเม็ดไข่ปลาจะเป็นเล็กเม็ดไข่ปลาเป็นใหญ่อ๋อ
อ่าใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าขนาดของเหรียญ
ไม่ใช่ขนาดของเหรียญขนาด
อ่าขนาดของไข่ปลาที่วิ่งอยู่ขอบ
อ่าใช่ขนาดของเหรียญมีความเท่ากันทั้งสองทั้งทั้งสองแบบ
อืม อืม โอ้อันนี้ก็เป็นเหรียญที่ไม่ได้ใช้อีกเหรียญหนึ่งไงเพราะว่าสวยมากเลยเสียดายอยู่ในกรอบไม่สามารถงัดออกมาให้ดูได้ อ่าเป็นเหรียญที่สวยมากแล้วก็เหรียญหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทิมที่เป็นอย่างเงี้ยเป็นเหรียญเงี้ยโอ้โหเป็นเหรียญที่ ที่คนเล่นหากันเยอะนะ
ก็คง
เล่นมา
คง
ราคาแรงนะแต่ผมไม่รู้ว่ารุ่นนี้แรงหรือเปล่าแต่ก็ไม่ธรรมดาแหละผมว่า
ก็ จริงๆแล้วก็ รุ่นหนึ่งนี่ก็ราคาแตะ แตะเจ็ดหลักไปแล้วมั้ง
โอ้เหรอ
อืม
เอารุ่นสองนี่ว่าต้องมีเป็นหลักหกหลักก็สิ
เราก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าไม่เคยไปสืบสืบเสาะราคาหรืออะไรพวกนี้ไง
ไม่รู้นะ เหรอ โอ้ยอย่างนี้ยืมขอไปหมุนก่อนได้ไหมเนี่ย
<laughs>
<laughs> เฮ้ยจริงเหรอโอ้ยเหรียญสวยมากเลยเอาไปหมุนก่อนได้ไหมเนี่ย
อืม เหรียญเนี้ยเหรียญนี้จริงๆแล้วไม่ได้เลี่ยมนะ เดิมๆมาไม่ได้เลี่ยมเขายืมไปใช้
อืม
แล้วก็ต้องไปตามทวงกลับมา
โอ้ เอาไปใช้ตอนที่มันไม่ได้เลี่ยมเนี่ยเหรอโอ้โห
ไม่เขาเอาไปเลี่ยมนี่ไง
อ๋อเขายืมไปแล้วก็ไปเลี่ยม
อ่า
อ๋อแต่ของเพื่อนตอนเก็บไว้ไม่ได้เลี่ยม
ก็คือไม่ได้เลี่ยมก็คือน้องชายก็จะเปิดร้านเลี่ยมพระ
อืม อ
แล้วก็คืนยืมนี่ก็ไม่ใช่ใครก็คืออาเรานี่แหละ
ม อ๋อ
อันนี้แกก็เป็นคนชอบแบบว่าชอบพระ
อืม
แต่คือแบบว่าแกจะแบบว่าไม่ได้สะสมพระ แกก็รู้ว่าเราแบบว่ามีพระมีอะไรอย่างเงี้ยแกก็จะมาขอยืมไปใช้ไปแขวน
อืม อื ม
แล้วพอแกเห็นแบบว่าพระบางองค์เนี่ยเป็นเนื้อดินอย่างเงี้ยแกก็จะเอาไปใส่ตลับ
โอ้นี่สวยมากเลยนะ สวยมากๆเลยอะนี่รุ่นสองเลยรุ่นสองก็ไม่ธรรมดาแล้วนะ
อืม
โอ้รุ่นสอง
ไม่แกมาเห็นแกจะถามว่ามีได้ไงอะไรประมาณ
ก็น่าจะสองพันห้าร้อยเศษๆนิดๆเลยเด็เพราะว่าเพราะว่าเนื้อว่าน
อืม
เนื้อว่านที่เป็นมาสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด
อืม
ใช่ไหมรุ่นหนึ่งก็สองพันห้าร้อยใช่ป่ะรุ่นสองคงไล่ๆกันนั่นแหละ
อืม อันนี้สองพันห้าร้อยสอง
เนาะ โอ้ยสองปีเท่านั้นเอง
อืม
โอ้ไม่ธรรมดาเนี่ยน่าสนใจมากเลยอ่ะ อืมอยากได้อ่ะ ขโมยได้ไหมเนี่ย
อืม อย่าเลย <laughs>
<laughs> ไม่ใช่
ไม่เดี๋ยวไม่มีไม่มีไว้ให้
เออเป็น เออเป็นเป็นเป็นเหรียญที่ผมจับแล้วเหมือนผมย้อนไปในอดีตอ่ะ เพราะผมเคยใส่ ก็บอกเคยบอกเพื่อนๆว่ามีอยู่สองเหรียญที่ผมเคยใส่ตอนสมัยเด็ก ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทิมเนี่ยที่อยู่นะครับหน้าหลังแล้วก็เป็นเหรียญหลวงพ่อผาง นะครับที่ที่พี่ชายคนโตเคยเอามาให้ใส่ สมัยก่อนก็ใส่แบบไม่เลี่ยมอ่ะก็ห้อยห้อยเป็นเด็กเนาะห้อยเชือกอะไรเขาเรียกเชือกอะไรเชือกล่มป่ะสมัยก่อน
เชือกล่มเชือกล่ม
เออพระก็จะสึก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 อ่ะสึกจนบางอ่ะ แต่ว่าแต่ว่าหลวงปู่ทวดเนี่ยเป็นเหรียญเป็นเหรียญที่ใส่ครั้งแรก
อืม
แล้วก็เหรียญต่อไปก็คือเหรียญหลวงหลวงพ่อผางที่ได้ใส่
อ่า
เพราะว่าพุทธคุณเนี่ยในการคุ้มครองแบบพยานอันตรายต่างๆอะนะ
อ่า
ที่ชื่อเสียงโด่งดังของหลวงปู่ทวดก็จะเป็นเรื่องของเขาบอกละพระอะไรนี้อันตรายอะไรใช่ไหมอย่างที่เพื่อนเคยพูดเนาะ
อ่าใช่ก็คือแบบว่าจะแคล้วคลาด
เออ เพราะนั้นผู้ใหญ่ในสมัยก่อนนะชอบนิยมให้ให้เด็กๆใส่
อ่าก็คือแบบว่า
หลวงปู่ทวดอ่าเพื่อกันอันตรายต่างๆอุบัติเหตุนู่นนี่นั่นที่เด็กจะเจอนะอ่าอย่างเงี้ย
เรื่องเรื่องขับรถขับลาเรื่องอะไรพวกเนี้ย อ่า
ใช่ผมก็เลยได้ได้ใส่เหรียญนี้ตั้งแต่เด็กแล้วก็
อืม
จำได้ว่าใส่นานมากใส่หลายปีจนพระอาสึกจำได้ว่าหลวงปู่ทิมที่อยู่ด้านหลังเนี่ยสึกเลยครับผมเอาเอาหลวงปู่ทวดขึ้นด้านหน้า
อืม อืม
เนาะแต่จำไม่ได้ว่าเป็นเหรียญเสมารุ่นหนึ่งหรือว่าเป็น หรือว่าเป็นเป็นเหรียญลูกไข่เนี่ยแต่ไม่ไม่หนีหนึ่งสองนี่แหละ
อืม
เนี่ยฮะไม่หนีหนึ่งสองนั่นแหละเพราะสมัยนั้นผมใส่ก็ตอนผมยังไม่ขึ้น สักประมาณสองพันห้าร้อยสิบนิดๆเองอะไรเงี้ยนะครับ ใส่ตั้งแต่เด็กว่างั้นซะ อันนี้เรื่องพุทธคุณของหลวงปู่ทวดก็ไม่ต้องไปสืบกันละ
อ่า
ทุกคนน่าจะรู้ทั่วประเทศเนาะ
รู้เพราะว่านี่ก็คือเราไม่ต้องไปพูดอะไรเยอะแล้วใช่ป่ะ
นะครับ เออ เออ แล้วก็ประวัติของหลวงปู่ทวดนี่ก็โหทุกคนน่าจะถ้าคนที่ชอบพระชอบพระเครื่องชอบพระอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็คงรู้ประวัติท่านแหละไม่มีใครไม่รู้แล้วล่ะอันนี้เราแค่ว่า
แล้วเราก็พูดไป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 หลายรอบแล้วในเรื่องของ
เอามาให้ชม อืม ใช่
ประวัติพวกอะไรพวกนี้
ใช่ครับอ่าคลิปนี้เราก็แค่ว่าเอาพระอ่าหลวงปู่ทวดรุ่นสองเนี่ยมาให้ชมที่ว่ายังเป็นพระ สวยๆแต่ภาพดีๆที่เรามีเก็บสะสมไว้ ให้เพื่อนๆได้ชมเนี่ยมันเป็นแบบนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยโอ้โห
อืม
สวยเห็นไหม นี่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 ท่านดูท่านดูเนี่ยสวยมากนะครับ นะชัดเจนมากเลยโหงามมากเลย ผมนี่เหมือนย้อนนั่ง time machine ย้อนไป ในอดีตเลย พอเห็นเหรียญนี้แล้วเพราะว่าเคยใส่ จำภาพตอนสมัยเด็กได้เลยเนี่ย นะครับ อืมหลวงปู่ทิมยังหนุ่มอยู่เลยนะนะ
<laughs>
ใช่ไหม เออหลวงปู่ทิมเนี่ยเนี่ยเหมือนเหมือนยิ้มให้ผมด้วยเนี่ยถ้าเพื่อนเพื่อนเนี่ย
อ่า
เนี่ยดูเด้ดูเด้หลวงปู่ทิมเหมือนยิ้มให้เลยเออ
อ่า อ่ายิ้ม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 ให้เฉยๆนะแต่
ใช่แต่ยืมไม่ได้นะ
แต่ ไม่แต่ท่านบอกว่ากูไม่ไปอยู่ด้วยกูขออยู่ที่ที่เก่า
เออ <laughs> ดูเดี๋ยวเพื่อนไม่หลงกลเลยเนี่ยเราบอกหลงหลวงปู่ทิมยิ้มยิ้มยิ้มเราจะแบบยิ้มแล้วกลายเป็นยืมไง ใช่ไหมมันบอกว่าไม่หลงกลเนี่ยเห็นไหมเนี่ยไอ้เพื่อนเนี่ยมันรู้ทันแล้วรู้มากแล้วไม่ค่อยไหวแล้ว
<laughs>
เออ โอเค นะครับเอาภาพสวยๆมาให้ดูนะครับ ก็ยังไงก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้เรานะครับจะได้มีกำลังใจ นะครับในการเอาภาพดีๆสวยๆมาให้เพื่อนดู นะครับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะพอแค่นี้ก่อนแล้วเราเจอกัน คลิปหน้านะครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ